สวัสดีครับอยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา
อันนี้เองก็ได้
ของช่วย
ฉันยกของเบาๆไว้ก่อนเลยใช่ไหม
นี่ครับ ค่ะพ่อไปให้ไปหน้าใดอยู่ครับผมนะครับ
พูดเหมือนไอ้นัทเลยเนาะ พูดเหมือนไอ้นัทเลย
ใคร
นัทนะ
อ๋อ
เสียนัทนะ
จัดไปนะครับ มีแต่ผู้สาวครับผม
ไม่รู้อันไหนอะล็อกกุญแจ เร็วหมด
อันนี้ก็คือจะย้ายห้องนะครับผมย้ายห้อง ไปที่ อีก
อุ้ย
เป็นบ้านหรือเปล่า
ของมันลุก
ครับผม มีแต่ผู้สาว
เป็นคนอย่างงี้
มีแต่ผู้สาวครับผมนะครับ
โปรโมทโสดด้วยไอ้เปิ้ลด้วยไอ้เปิ้ลขี้ฝุ่น บอไม่โสดแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเพื่อนของแนนนะครับ
กระจกจะ
นี่ก็คือของเพื่อนแนนนะครับผมนะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวหลามตัดนะแบบ โอ้ ตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะตัวนี้นะครับ โหลด โหลดเต็มระบบเลยว่ะ สุดครับผมสุด นะครับ เต็มแล้วนะพี่ กี่รอบเนี่ย
เดี๋ยวพี่กู้ไหม
เอาเอาอีโก้มานะครับผม ข้าวหลามตัดไปไม่ไหวนะครับ จำเลย มันจำเลยนะครับผมนะครับ เต็มสูบ นี่คือทีมงานของ เพื่อนแนนนะครับผมนะครับ โอ้พังหมด กลัวอะไรไง ทำอะไรกับชิบหายของเขาหมด ใช่ได้ ไม่ หิวข้าวอ๋อ ก็คือขนของขนของนิดนึงนี่หิวข้าวเลยนะ ครับผม เฮ้ย มะม่วงใครวางไว้วะ ไม่ได้แล้ว
ซื้อมะม่วงไว้สองถุง
วะหมดลม อันนี้ก็เหลือเตียงนะครับเหลือเตียง อันนี้พี่ตาลแกก็มาช่วยคนนะครับใจดีมากครับผมนะครับ อันนี้ก็
ไป
อ่า
ห้องไหนก็ไหนเรายังไม่รู้
เป็นเพื่อน ของแนนนะคนนี้
ไปรอตรงเนี้ยตรงบันไดอ่ะ
คนผมสั้น โอ้
หรือว่าจะรออีกคันนึงมาก่อนวะ
ดูเสียงดูเสียงก่อนเออ นี่ครับเดี๋ยว เอารถกระบะซิ่งมาขนได้ไงเนี่ย ชิลนะครับผม นี่คือ ข้าวหลามตัดนะครับผม เอส แอล เอ็กซ์ นะครับตอนนี้น่าจะเป็น โหลดต่ำ โหลดต่ำสุดเลยมั้งนี่
รถนำทาง
อืม
คือรถตามไปวะ
อีกคันหนึ่งใช่ไหม
บรรยากาศดีนะ
อีกคันหนึ่งแบบ
กำลังมา
กำลังมา
เอากำลังมาครับผม คันนี้โหลดโหลดต่ำสุดนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับผมนะครับ เอ้า
เขารู้ไง
เออ
เออ
นี่นะครับคือเนี่ยขนของช่วยครับแป๊บเดียวก็หิวเข่าหิวน้ำเหรอ นี่ไงก็แบบนี้ไง
งอแง มีตัวไหมนี่
เดี๋ยววันที่สิบเอ้ย
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ บาป นี่แหละคนบาป
เนี่ยขี้ผึ้งมหาเสน่ห์
หมดอารมณ์ตั้งแต่ไอ
ขี้ผึ้งมหาเสน่ห์ทับปุ๊บผู้บ่าววิ่งมาเพียบเลย
หมดอารมณ์ หมดอารมณ์ตั้งแต่ไอ้ลูกกอกมึงอะ มึงโกหกกูอะ
มันว่าไอ้โกหกไอ้นั่นนะ
คือบอกอะไร
กุมาร
กุมารอะไร
กุมารไอ้ไข่
โอ้
อันนี้ก็มีนะจ๊ะ
ทำไมเออของฉันก็มีนะจ๊ะ
เออ
โกหก
โกหกอะไรเนี่ย
นี่คือ นี่เนี่ยแนนเป็นคนงี้แหละครับนี่ครับก็คือ
คนนี้อะไรอย่าให้เราติดนะมันจะทำให้
เอาพอพอ แมวแมว เดี๋ยวรอพี่โก้ดีกว่า เนี่ย
ฮะ
เอามา
เอาอะไร
เดี๋ยวกูใส่หัวมึงเนี่ย
ใส่มาวะ
เรื่องนี้มันถอดไม่ได้วะแม่
กระตุก หนึ่งนาทีปีที่หนึ่ง อ๋อมันต้องไข
อันนี้ก็มา ในห้องเพื่อนนะคะ กำลังรื้อเตียง
เตียงครับเตียงหักไปแล้วครับผม
เตียงหักเออเตียงหัก
ยา ยาอะไรวะ
อายาอะไรอ่ะ
อาปาเช่ กับเหล้าเป๊ก
นอนจนเตียงหักเลยค่ะ
เหยียบเลย
รุนแรง
เอานี่พิมพ์ไว้ก่อนก็ได้ เอามันเอาออกมาแล้วอ่ะ แน่นี้เขาจะขนเตียง
หนึ่งทีครับ
อันนี้คือเจ้าของห้องอันนี้นอนจนเตียงหักเตียงพังเลย
ของของแนนหักไปแล้วครับสองอันครับผม
นอนจนพังอ่ะ
ของแนน ของแนนไม่ใช่เตียง
ต้องรุนแรงขนาดไหนถึงจะพังขนาดนี้
ใช้ทายาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอฟ
พายาก
ซี ก็ด่าว่านี่
ไม่มีคืนอ่ะ
อันนี้นั่งถอดค่ะแต่ว่าไม่ชอบใส่ชอบถอดอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูจะให้เดี๋ยวกูจะพูด
ถอดเก่งนะเราเนี่ย ถอดเก่งเข้าไปชำนาญ
เหรอ
เก็บไปนี่ไว้
น็อต
เจ้าของเตียง
เก็บไว้ เก็บไว้ไปแช่ของเจ้าของนะแล้วก็ให้คนหาเอา
เจ้าของเตียง ทีหลังก็อย่ารุนแรงนะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
อันนี้แฟนใหม่แม็คคันเร่งจม
สวัสดีค่ะตาลเล่นจมค่ะ
อ่ะ
ตาลบิดบทไม้ค่ะ
แนนพ่วงหลุด มึง
เอาไปรีบทำรีบทำ
อ๋อแฟนแนนไม่มาครับเพราะว่าแฟนแนนเป็นผออยู่โรงเรียนครับผม
พอ
แน่นอนอยู่แล้ว
เล่นเขาไม่ค่อยเล่นรุ่นสามสิบเลย เขารุ่นเล่นรุ่นห้าสิบขึ้น
เลยเลย
เออ
สิบแปดบวก
มึงชอบแค่นี้
ไม่สิบแปดบวก
พอพอโรงเรียนเองยังไม่วินเลย
โอ้
เนนทำไมแกเป็นคนแบบนี้
พี่ยงได้ ได้
หนึ่งนาทีตัด
เตียงหัก
เอา
น็อตสกรูล่ะ
กลัวมันจะพัง
น็อตน็อตสกรูอยู่ไหน
อยู่ในอันนี้ อยู่ไหมถุงน้อยๆ นั่นแหละใช่ไหม
ครับ
อะไรนะ
ทำเสร็จเราต้องเทส พูดมา
มา test
ไข่
ไปให้เพื่อน test กับแม็กสองคนอุ้ย
เอาเลยดิแกะกลับเลย
เนี่ย งานไปแล้วเด้อ
ไป
ไปพี่ตัน
ไป
ไปด้วยไหม
ไม่ไปฉันอยู่นี่
เอ้า
ไป
ล็อกห้องเลยปิด
พี่ตายเป็นฉันจะอยู่นี่
ทำไปเล่นไป
เราไม่เล่นไปจริงจังนี่
จริงจังลงมาเดี๋ยวกำลังจริงจังอยู่
เสียแท้แม็ก
ดูหน้าทำดูหน้าดูตาดิฉันจริงจัง
สองรุมหนึ่ง
ฉันจริงจังทุกเรื่องฉันบอกเลย
เนี่ย
เออฉันจริงจัง จริงใจด้วย อันนี้อันนี้อะไร
อันนี้คือการประกอบเตียงจากผู้ชำนาญ ส่วนมากจะถอดแต่ว่าไม่ใส่
วะ
ว่าอะไร
บางทีก็ลืมใส่ครับผม
ลืมใส่อะไร เร็วๆจะได้นอน
หืม
รีบประกอบจะได้นอน
นอน ทดสอบไง หาของเขาอีก จริงหาของเขาเลยดิแต่มันทดสอบนักดาบ
ทำไม อืม แล้วก็ถีบด้วย
อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาทดสอบนะครับแบบว่ากระโดดลงมาจากหลังตู้ อะไรประมาณนี้ครับผม
ตลก
ป่ามอด เปิ้ลไปไหนวะ มันไปไหน
ไปบอกแฟนพี่ตาล ไปไหมไปวันเจตันไหม
ไปเลยเต ได้มั้ง
ได้หมด
ทั่วประเทศไทยในช่วงนี้
ได้หมดนี่
อืม เออ รับรับ
อันนี้ก็รับถอดนะคะ
รับติดตั้งเตียง
รับติดตั้งเตียง รับเฉพาะห้องผู้หญิง แม็กบอก เนี่ยมาแล้วสาวสวย
ทำไม ทำทำไมแนนไม่ล็อกห้อง
ฮะ
ปวดเยี่ยววะ เข้าห้องน้ำได้ไหม
มีแต่สาว
มีอันนั้นไหม
คิวเรียกว่านี่ไฟอะไรวะอ๋อไฟข้างหลัง
อยากเห็นข้างหลัง
นี่ไง
ๆ สมพอแต่อยากมาประกอบให้เลย
ก็
มีแต่สาวๆ
คนอื่น
โอ้มันไม่มีนี่
เห็นสาวไม่ได้เลย
ชิวต้อง
ช่องไอ้นี่นะ
ได้หมดเลยจังหวะนี้
ไม่มี
แต่หมดแหละจังหวะนี้
อืม
เฮ้ยหัว
อ้าวเปลี่ยนเลย
ถอดทำไมแมสถอดเสื้อเลย
ได้ไหม
ได้
เนี่ย สั่งเลย
เนี่ย อีสวยไหม
ไหนว่ารอยหัก
หนามากเลยนะ
นอนจนเตียงหัก
อืม เอาตัวตัวหักขึ้นข้าง
รุนแรงหด
เท่าไหร่
บนดีกว่า
ฮะ
ซื้อมาเท่าไหร่
มดอย่างห้าร้อยกว่าบาท
เดี๋ยวมันจะหักอีก
เออเออ
พี่จีบอกว่าของพี่จีน่ะ
ระวังหนีบมือ
ใหญ่ใหญ่กว่านี้ ยาวกว่าเนี่ยแกแกมดไปไปพันกว่า
เหนื่อยไหม
นี่ไปซื้อกันไหนอ่ะ
แกซื้อกา
เหนื่อยไหม
ไม่ไม่เพิ่ง
อ๋อเปิ้นสั่ง
เหนื่อยคนคนถือกล่องเหนื่อยไหม
ถอดแมสวะ
เปิ้นสั่ง Shopee
ฮะ
ไม่เหนื่อย
หายใจทิ้งน่ะ
ก็แสดงว่า
หายใจทิ้งเหนื่อยไหม
อยากได้เหรอเดี๋ยวจะหา
เอาอะไรอีก
เอามาอีกข้างบนนั่น
เออเออส่งมาดิส่งมาดิ
พี่ตาลเอาเปิดเอามาใหม่อันนี้มา
เอากลับบ้าน โอ้ย สามเมตรเนี่ย
ไม่มีประโยชน์เลย
ถ้าถ้าสมมติว่าปูเนี่ยมันมดหองไหมสามเมตรเนี่ย
สวยบึกบืนนะช่วยช่วย
ไหนสามเมตรใช่ไหม
เขาว่ามดอยู่มดเนาะ
คู่หนึ่งอ่ะ
มดไหม
อืมอันนี้อันนี้มันกี่เมตรนะสาม
แต่ว่าปูไม่ได้เลย สาม
สามเมตรความยาวหรือความกว้าง
ไม่รู้
เอา
อันนี้
ไม่
อันนี้น่าจะความกว้างอ่ะ
อ๋ออันนี้ความกว้างอ่ะอันนี้สามเมตรเนี่ย
เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเมตรหนึ่งอ่ะ อันนี้เมตรอันนี้สามเมตรแล้ว
อืม
โอ้พอตั้งเยอะเลย
เออเขาก็ว่าพอดิ
พอ
เสียดายเนาะลืม ซื้อมาเร็วเนี่ย
ไม่งั้นแก
ไม่อยาก
ไม่ได้หรอก
มันแบบว่ามันหนาน่ะจนอินแบบเสียดายของอ่ะ
ถ้าเกิดว่าแก ถ้าเกิดว่าแกจะปูน่ะแกต้องมาปูตั้งแต่ตอนที่ว่าเรายังไม่ได้ยกของมา
อู้ลืมไง
เมน ต้องมาปูไว้ก่อน
เออ
ช่างเถอะเอากลับบ้าน เสียดายของ
ไปย้ายไปอีกห้องปะ ห้องเปล่าอ่ะ
นั่นเนาะ
เดี๋ยวเผื่อเผื่อน้องมันหาบ้านได้เอาไปซักก่อนเหยียบเลยอ๋อ
โอ้ย รำคาญเฮ้ยเดี๋ยว
ปัญญาอ่อนไหม
บ้านไหนวะ
ตาลไอ้ก็ว่าปัญญาอ่อน
ใครบอกแม่ว่าใคร
จะสามสิบแล้วนะ
แม่ว่าฉันสามคนเอิญเหรอ
อันนี้ก็ช่วยกันปูเตียงนะคะ จะได้ช่วยกันนอน เอ้ยใช่ จะได้นอนด้วยกัน
นอนด้วยกันนอนด้วยกันสี่คนเหรอ สี่แซ่บ
นะ แนนชอบ
อันนี้ก็คือเพื่อนเพื่อนใคร
เพื่อนใครใคร
เฮ้ยยัง
ไม่ใช่เพื่อน
เพื่อน
ไม่ได้นอนเลย
ฉันดอกอย่างนี้นะ เพื่อนฉันเนี่ยเป็นนี่ดอกจังไรโพด
ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ บ่นอยู่นั่นแหละ
ไป เอาอะไรอีกจัดยังไงกัน
มันก็ต้องเป็นเธอแหละที่ไม่ได้นอนเพราะว่ามันเป็นห้องเธอ
จัด